สวัสดีครับพี่น้อง นี่จะมาพามาดูการทดลองเลี้ยงกบครับ เป็นกบอายุประมาณ1 เดือน เป็นกบตัวเล็กๆตัวเท่านิ้วโป้งมือของเราเนี่ยครับ ไปรับมาประมาณ300กว่าตัวครับ เราก็เลี้ยงใส่โอ่งมังกรครับ เป็นแค่การทดลองครับพี่น้อง ถ้าขัดข้องบกพร่องประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ความรู้เอามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับพี่น้อง ตอนนี้ผมยังไม่มีบ่อเลี้ยง ผมก็เลยลองเลี้ยงทดลองในโอ่งมังกร แบบใส่น้ำตามบ้านเราลองดูก่อนครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องก็เป็นกบที่ผมนำมาเลี้ยงครับ ชุดนี้ก็จะเป็นตัวเล็กสุดครับ นี่ครับ ตัวเล็กที่สุด ผมแยกไว้เป็นขนาด3ชุดครับ ชุดกลางชุดใหญ่สุดครับนี่ ชุดนี้คือชุดตัวเล็กสุดครับ ตัวก็จะประมาณนี้ครับ ไปรับมาตัวละ1 บาทครับ ก็จะมาลองทดลองเลี้ยงดูครับ ตัวมีตัวสีดำสีอะไรต่างๆครับ ครับ เดี๋ยวไปพาไปดูชุดที่2ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องชุดที่2ชุดขนาดกลางครับ ใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับ นี่ครับพี่น้องก็ลองเลี้ยงไว้แบบนี้ก่อนครับ แบบนี้ผมว่ามันก็น่าจะเปลี่ยนน้ำง่ายนะครับพี่น้อง แต่ว่ามันอาจจะทำให้กบโตช้า หรือทำให้น้ำเน่าเร็วครับ แต่ก็อย่างว่าครับ นี่คือการทดลองเลี้ยงของผมครั้งแรกครับ ผมก็จะลองไปหลายๆอย่างครับ กบก็ตัวสวยครับ สมบูรณ์ทุกตัวครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวใหญ่สุดครับ นี่ครับพี่น้อง ตัวก็เริ่มโตขึ้นมาครับ ตัวก็อ้วนใหญ่ครับ เดี๋ยวจับขึ้นมาดูนะพี่น้อง โอ้โห นี่พี่น้องก็มีแต่ไซส์นี้นะครับ นี่ครับ กบก็ชุดนี้ก็เป็นชุดใหญ่ที่ผมแยกออกมาครับ เพราะว่าถ้าเราเอารวมกันตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวใหญ่มันอาจจะกินตัวเล็กได้ครับ มีกบตัวนี้สีแปลกมากเลยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้องกบสีแปลก นี่นะครับ ผมก็อาจจะลองทดลองเลี้ยงไปก่อนครับ ถ้ามันไม่ดีอะไรผมก็ จะ หาผ้าใบแบบ ผ้าใบสีเขียวครับ แล้วก็มาขุดหลุม ฝังเป็นเสา ที่ เขาทำกันเอาไว้เลี้ยงปลาเลี้ยง กบครับ แต่นี่คือการทดลองนะครับพี่น้องเอาความรู้มาแลกเปลี่ยนกันได้ครับว่า เลี้ยงในโอ่งมังกรแบบนี้จะดีไหมครับ แต่ว่าถ้ามันโตขึ้นกว่านี้นิดนึงก็ต้องแยกออกครับ เพราะว่ามันจะแออัดกัน นี่คือการทดลองของผมครับ ครับกบก็ไซส์สวยครับ นี่ไซส์กลางครับ แล้วก็นี่แหละครับไซส์เล็กของผมครับ ครับพี่น้องวันนี้ก็ มาอัปเดตให้ดูแค่นี้ครับ การเลี้ยงกบของผม ผมเพิ่งไปเอามาลองเลี้ยงกันครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับพี่น้องว่า จะเป็นยังไงจะโตขึ้นไหมหรือว่าจะตายหรือว่า น้ำเน่าบ่อย หรือจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผม ขอบคุณครับ